มีลาได้พี่ไวๆนะอันนี้นอกบทอนี้นอกบทเอาปีนี้นะกูไปอยู่แล้วปีสู่ประตูสวรรค์น,น้ำเสียงจะลางลงพลันประกาันเนอนนะเนอะ มีเวลาให้พี่ไวๆนะอนัน,อนนี้นอกบทอันนี้นอกบทเอาปีนี้นะกูขี้เกียจเลี้ยงตลกไปเลย สิ่งจะอ่างลงคันด้วยมือพี่รังโรทาไปสู่เรือนหอที่เฝ้ารอรับพิมพ์ใจ จะ,จะเศร้ากี่โมงอ่ะมีเ้ยลีเกหลักแสนมายืนขำห่ากันหน้าลงลิเกอ่ะเชิดไม่ไหวมึงร้องโว้ยรถก็ได้โอ้ยเราเหนื่อยใจ